السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ليس على بابه بواب ولا على خزائن رحمته كتاب وهو مالك الملك ورب الأرباب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة خالصة عن الشرك والارتياب. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسول الناطق بالحق والصواب، صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسائر الأصحاب. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى يا أولي الألباب. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى وجنبنا موجبات سخطه وبلاياه. فالله سبحانه وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. ท่านอิหม่ามอาลีเอี่ยมฤทธิ์ประธานจัดงาน ท่านอาจารย์มุฮัมมัดอาดัมศรีวิเศษ รองประธานฝ่ายพัฒนาการการศึกษาของกรุงเทพมหานคร ท่านผู้หญิงสมรภูมินรงค์ ท่านอาจารย์รังสรรค์วิทยานนท์ ท่านอาจารย์อาบิดีนอิสมัน ฮัจญะซิติฮาญัรวิทยานนท์และบรรดาท่านผู้มีเกียรติ เราได้ทราบจากรายงานของท่านประธานว่า ทุกปีให้ถือเอาว่าวันที่3 มกราคมนั้น เป็นวันคืนสู่เหย้า คือหมายความว่าได้ตั้งเอาวันนั้นเป็นวันที่นักเรียนทุกคน ที่ได้เรียนกันมารวมเวลา 41 ปีแล้ว ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น นักเรียนและครูบาอาจารย์ ที่ผ่านมาซอฮาตุดดีนนี้41 ปีได้มาพบกันในวันคืนสู่เหย้า นี่เป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งในหมู่การศึกษาของผู้มีการศึกษาชั้นสูง และเรารู้ว่า เจตนารมณ์ในการจัดงานนี้นั้นมี3ประการ หนึ่งเพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ล่วงลับ คือมีอาจารย์อาบิดีนวิทยานนท์และอีกหลายท่านอาจารย์ สอง ประการสำคัญเป็นการหารายได้เพราะว่าแต่ละเดือนนั้น โรงเรียนต้องใช้จ่ายเงินถึง 65,000 ต่อเดือน ปีหนึ่งไม่ใช่น้อยนี่เป็นสิ่งที่เรียกร้อง และ ขอความร่วมมือจากผู้มีใจกุศล และประการที่สามได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์ เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้ผมจึงอยากจะอัญเชิญอัลกุรอานอายะหนึ่ง ที่อัลลอฮฺตะอาลาเน้นให้เรารู้ว่าการบริจาคเป็นหลักการประการสำคัญที่อิสลามเรามีอยู่ นั่นก็คือ นะ อิบเราะห์ลิอุลิลอับซาร์ฟิลอิมฟาก อิบเราะห์แปลว่าข้อเตือนใจ ข้อรำลึกที่ศาสนาอิสลามส่องเข้าไปในจิตสำนึกของผู้ศรัทธานั้นให้เข้าใจว่าการเสียสละเป็นหน้าที่ของคนที่มีอีมาน เพราะฉะนั้นคนที่มีอีมานจึงสละ ทรัพย์สมบัติเพื่องานอัลลอฮ์ คนที่ไม่มีอีมานหรืออีมานน้อย ก็ไม่สนใจเท่าไหร่หรือบริจาคแต่น้อย อัลลอฮ์ได้เตือนเราในตอนท้ายสุเราะห์อัลมุนาฟิกีนมีข้อความว่า วะอันฟิกูมิมมา รซักนากุมมินกับลิอันยะติยะอะฮะดะกุมุลเมาต ฟะยะกูลร็อบบิลาลาอัครตะนีอิลาอะญัลินกะรีบ ฟะอัศซัดดะกะวะอะกุมมินัศศาลิฮีนวะลันยุอัคิรัลลอฮุนัฟซันอิซาจาอะอัจลุฮาวัลลอฮุคบีรุมบิมาตะอ์มะลูน และสำหรับผมเป็นคนที่มีความรู้น้อย ผมจึงไม่บังอาจแปลกุรอานตามใจชอบ เพราะอัลลอฮ์นบีได้กล่าวว่ามัมฟัสซัลกุรอานะบิรอญิใครแปลกุรอานตามใจชอบของตนเอง โดยไม่อาศัย ซอฮาบะห์ และตามิตาบินปลีมานะฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนารให้มันเตรียมตัวไปนรกได้แล้ว ท่านเข้าใจนะใครแปลกุรอานตามอารมณ์ของตนท่านนบีบอกท่านนบีว่านะให้มันผู้นั้นเตรียมตัวไปนรกได้ เพราะฉะนั้นผมจะต้องแปลโดยหลักการ คือในที่นี้ผมจะแปลตามตัฟซีรอิบนุกะซีร เล่มที่4ในหน้า373คือท่านเขียนว่า ซุมมะฮัสซะฮุมอะลัลอินฟากในอายะที่อัลลอฮ์กล่าวว่าวะอันฟิกูเจ้าทั้งหลายจงบริจาค มิมมารอซักนากุมจากสิ่งที่เราให้ริสกีแก่สู่เจ้า มินกับลิอันยะเตียอาดะกุมุลเมาก่อนที่เจ้าจะตายไป คือคนเราก่อนจะตายให้บริจาค ไม่งั้นไปตายในกูโบนะซาซาว่าเราไม่บริจาคก่อนจะตายให้บริจาคเสียก่อน เพราะฉะนั้น นะเวลาที่มะลากัลมุตจะมาเอาชีวิตตอนนั้นรู้แน่ว่าใกล้จะตายแล้ว คนที่บกพร่องก็ว่าไงฟะยะกูละเขาพูดว่าลา รับบิลาลาลาอัคตานีอิลาอัจลินกอรีบโอ้อัลลอฮ์โปรดต่ออายุผมไปอีกหน่อยเถอะ ต่ออีกหน่อยว่างั้นนะฟะอัศซัดดะกอผมจะทำซะดะกอ นี่นะผมจะทำซะดะกอเมื่อเวลามันใกล้จะตายมาลิกัลมุตมาถึงบ้านแล้วมันถึงพูดวะอากุมมินัสซาลิฮีน ข้าพเจ้าจะเป็นบุคคลที่อยู่ในเนื้องานอัลลอฮ์ใช้จ่ายทรัพย์ตามที่อัลลอฮ์ต้องการ อัลลอฮ์บอกวะลันยุอัคคิรัลลอฮุนัฟซันอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ต่ออายุให้ นะ อิซาจาอะญะลุฮาเมื่อวาระสัญญาความตายได้มาถึงเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายคนที่ใกล้จะตายน่ะจะเสียใจ ว่าได้บกพร่องในการเสียสละบริจาคอัลลอฮ์เตือน ดังนั้นในตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่4หน้า373ว่าซุมมะฮัสซะฮุมอะลัลอินฟาก ดังนั้นอัลลอฮ์จึงเน้น อัลลอฮ์จึงพูดถึงความหนักแน่นในการเสียสละฟีตออาติฮีในทางภักดีต่อพระองค์ท่านฟะกอละอัลลอฮ์กล่าวว่าวะอัมฟิกูมิมมารซักนากุมสู่เจ้าทั้งหลายพึงเสียสละจากสิ่งที่เราให้สกีแก่สู่เจ้ามินกับลิอัยยะเตดะคุนเมาก่อนที่คนใดคนหนึ่งจะตายลง ฟะยะกูละพอใกล้จะตายนั้นต่อรองกับบัลกุลมุตว่าลาลาอัคตนีอิลาอัจลินกอรีบขอต่ออายุอีกหน่อยได้ไหม ฟะอัศซัดดะกะข้าพเจ้าเสียสละ ข้าพเจ้าซะดะกะวะอากุมมินัสซอลิฮีนข้าพเจ้าจะทำตนเป็นคนอยู่ในหลักการของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น ท่านอิบนุกะซีรจึงสรุปให้เราฟังว่า ฟะกุลมุฟัรริตินเพราะงั้นนะคนใดก็ตามได้ละทิ้งจังหวะที่ควรจะบริจาค ละจากจังหวะควรที่จะบริจาคสร้างโรงเรียนสร้างมัสยิดสร้างอะไรก็ตามแต่จังหวะที่จะบริจาคนั้นมีแต่เขาละเลยนะยันดะมุอินดัลอิห์ติดารเขาจะเสียใจเวลาใกล้จะตาย ถ้าท่านไม่ยอมเสียใจเวลาใกล้จะตายท่านบริจาคขณะนี้เพราะ มาซาตุดีนต้องการใช้เงินเดือนหนึ่ง 65,000 ต่อเดือน จึงไม่ใช่งานเล็กน้อย ซึ่งเราจะทิ้งภาระให้ฮัจญะฮะญัตวิทยานนท์คนเดียวเป็นผู้หญิงไม่แน่นอนต้องอาศัยบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ความรู้มาจากครูบาอาจารย์ได้สอนไปว่างั้น เพราะฉะนั้น วายัสอาลูตูลุลมุดดะ คนที่ใกล้จะตายขอต่ออายุนะฮะวะเลาไซอันยะซีรอนถึงแม้ต่อเลยนะก็ตามยัสตะตะบาทั้งนี้ เขาทบทวนถึงความบกพร่องที่เขาพลาดมาแล้วว่าเขาได้บริจาคนั้น เป็นการ ขาดทุนว่างั้นวะซลุมาฟาตะฮูและเขาจะไปเอาสิ่งที่เขาผ่านไปแล้วนั้นเหมือนเราตายไปแล้วนะอย่างพรุ่งนี้ อย่างเมื่อวานนี่จะบริจาคเมื่อวานนี่ไม่ได้หรอกเพราะเราตายเวลาผ่านไปแล้วจะบริจาคพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ คืนนี้อาจจะตายก็ได้เพราะนบีมูซาหลังจากมุนาญะห์จากอัลลอฮฺตะอาลาแล้วเมื่อวานไม่ต้องคิด เพราะว่าผ่านมาแล้วแกไม่ได้พรุ่งนี้ไม่ต้องคิดอาจจะตายก็ได้อย่างอิหม่าม แล้วมอตนอยไปรถจำได้ไหมรถกระโดดข้าม เอ็นมาชนตายทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นวันนี้วันสำคัญเมื่อวานก็ขายไม่พรุ่งนี้ก็ไม่แน่ว่าเรายืนต่อไปหรือเปล่ากอละตะอาลาอัลลอฮ์กล่าวว่าอย่างนี้นะ ฮัตตาอิซาจารุลเมาต ว่าขณะเมื่อคนหนึ่งก็จะตายนะกอละรญิอูนีว่างั้นนะ โอ้อัลลอฮ์ต่ออายุผมอีกหน่อย ละอัลลีอามุซอนฟีมาตรักตุ หวังว่าต่ออายุแล้วจะทำทุกอย่างที่ทิ้งพลาดพลั้งไว้นั้นกัลลาอัลลอฮ์ในฮารฟุรดอินเราไม่ได้ มาลองไม่ได้ที่ว่าไม่ได้นี่คือต่ออายุคำอัลลอฮ์ตอบแก่คนใกล้จะตายที่ขอต่ออายุท่านว่าไม่ได้กันละ อินนะฮากะลิมะตุนมันได้ก่อได้พูดขึ้นหัวกอยมุมีวัลบารซัคุนอิลายองมีบอาซูนมันจะไปอยู่อาลัมบารซักแล้วจะมาขอต่ออะไรล่ะโลงก็จะต่อแล้วผ้าขาวก็จะฉีกแล้วหลุมก็จะขุดแล้วมันน้ำซ้ำซื้อสโรงจะให้คนตะละเกนแล้ว นะ จะมาต่ออะไรกันอีกอะ จะเสียใจตอนนั้นนะพี่น้องทั้งหลายว่างั้นนะ ลายันซุรุอะฮัดัน บะดะฮุลูลิลอาญัลอัลลอฮ์จะไม่มองจะไม่รับพิจารณาคำต่อรองที่ต่ออายุ วะฮุอักบรบิมันยะกูนศอดิกันฟีกอลิตะอาลาฟะ ลารุดดูลาดูลิมานุฮวนอัลลอฮ์ว่าถ้าหากต่อให้มันก็อย่างเก่านั่นแหละคงไม่ทำอย่างเก่าว่างั้นท่านจึงไม่ยอมรับฟัง ท่านอบูอีซา ท่านได้กล่าวว่า นี่แหละคำอัลลอฮ์อิบนุอับบาส ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสฮิบรุมะกล่าวว่ามันกานะละฮูมาลุนใครก็ตามที่มีทรัพย์สมบัติยะบุลฮัจญ์ บิบัยติร็อบบิฮิถึงโอกาสจะทำฮะจีมีทรัพย์พอแล้วเอายะยิวอะลัยฮิฟีฮิซะกายุซะกาตฟะลัมยัฟอัลและมันก็ตายโดยไม่ได้ทำซะอาลรุญะอินดัลเมาตจะขอต่อรองเมื่อเวลาใกล้จะตายเอาละ ผมจะพูดอีกอย่างนะฮะในโลกนี้มีคนดีสี่จำพวก ท่านจะเป็นพวกไหน หาให้ได้นะฮะ ต่อไปนี้ผมจะพูดคนดีสี่จำพวกคนดีสี่จำพวกนี่ท่านมีส่วนไหม ถ้ามีส่วนก็นับว่าเกิดมามีวาสนา มีหะดีษเล่าไว้อย่างนี้ อิซากานะเยามุลกิยามะ เมื่อไรถึงวันกิยามะฮะ ถึงวันกิยามะนั้นนะฮะซากูอัรบะอุนะฟะรินเจ้าหน้าที่ก็จะเชิญคนวิเศษสี่พวกอินดาบาบิลญันนะห์เอามาไว้ประตูสวรรค์ มีคนสี่จำพวกถูกเชิญมาไว้มาหน้าประตูสวรรค์ฮะ บิไกริลอาซาบิวัลฮิซาบพอเกิดจากกูโบน่ะไม่ต้องเห็นการสอบสวนไม่ต้องทำอะไรหมดเลยเอาจากกูโบตุฮันก็เชิญให้มาหน้าประตูสวรรค์เลยสี่จำพวก ท่านมีไหมในสี่จำพวกนี้ ถ้าไม่มี เราก็แย่ฟังนะ อิซากานะเยามุลกิยามะนบีบอกเมื่อถึงวันกิยามะยุตาบิอัรบะตินะฟะรินอินดะบาบิลญันนะห์เขาจะนำคนสี่กลุ่มมาไว้ที่หน้าประตูสวรรค์บิไกริลอาซาบิวัลฮิซาบไม่ต้องถูกอาซาบไม่ต้องถูกสอบสวนเลยเกิดจากกุโบก็ถูกมาเชิญหน้าประตูสวรรค์เลย อัลอาวะลู คนแรก อัชชะฮีดูฟิลมะริกะคนที่ตายในสงครามเพื่อต่อสู้ศาสนา คนที่ตายชะฮีดเช่นตายชะฮีดที่อะไรที่ฮูไนน์ตายที่บัดดาร์ ตายที่ตะบูตายมากมายแล้วงั้นฮะนะตายพวกนี้ คนที่ตายชะฮีดฝังทั้งเลือดโดยไม่ต้องละหมาดเลือดเป็นพยานเอาประตูสวรรค์เลยสอบ หนึ่งนะเราคงไม่ได้นะอันนี้นะ คงไม่ได้มั้งนะ ไม่ได้สอง อัลฮาจุบิฆอยริอามัลิลฟาซาด คนที่ทำฮะจี ที่ไม่ได้ทำเลวชั่ว ทำฮะจีอย่างจริงๆก็เขาก็เป็นพวกหนึ่งที่มายืนหน้าประตูสวรรค์ เพราะว่าเวลานี้ฮะจีมันเป็นหลายพวกทำไมล่ะบางทีไปฮะจีเนี่ยมีเงินมากก็ไปทัศนาจร บางทีก็ไปขายพลู บางทีดีไม่ดีพายามาไปด้วย บรรลัยฮะจีนั่น ท่านฟังนะฮะผมจะเล่าให้ฟัง สมัยก่อนนี้นะฟังนะฮะท่านฟังหน่อยนะ เวลาที่ควายเปลเด็กเนี่ยนะ แม่ที่ควายเปลเด็กอย่างนี้ ลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดควายเปลให้เด็กหลับ แต่ควายนานๆเปลี่ยนใหม่แล้ว ฮะ ฮะตัวอาดัมซีตีฮาวตัวเน่เน่มอยังกีโต ควายให้เด็กเนี่ยเอาเป็นอาดัมใหม่เบื่อใหม่แล้ว ตัวแกเอ้ยตัวลายพลอยพลอยงูเหี้ยงูเขียวตัวน้อยหอยหวยลงมามันเปลี่ยนเลยบางทีลืมไป ตัวอาดัมตัวลายพลอยพลอยตัวอาดัมเป็นตัวแกไปแล้ว นะ มีอีกที่เลวกว่านั้นฟังให้ดีนะควายเปเล็กนะ โตละใบละว่าจะไปฮาจีลูกเมียไม่มีละว่าจะกินแกงไก่ไปมก็และไปเซรอกูบูนบีขึ้นอูดลงเกียนละไปรำเรียนละแซอาลีผู้หัวข้าวข้าวละให้ลูกสาวเห็นดี มันไปมาก็เพื่อกลับมาแต่งงานง่ายให้มันเถอะมันเป็นฮะจีแล้ว ฮะจีเหล่านี้เนี่ย นะจะเป็นยังไง ท่านนบีบอกนะว่ามัน ฮะจีนะมันฮัจญะฟะลัมยัรฟุสวะลัมยัฟสุกใครมินซุนูบิฮิกะยามิวะดุอุมใครที่ทำฮะจีไม่มีบาปนะ หมดบาปเหมือน คลอดจากท้องแม่ เราคงไม่เอามั้งฮะจีมาบรูนะทำฮะจีแล้วก็ตายเลย แต่อันที่สองฮะจีมักบูล ฮะจีมักบูลนี่ ท่านรู้ไหม เราจะรู้ได้ไงฮะจีมักบูลกับฮะจีไม่มักบูล อิหม่ามกอซาลีอิหม่ามนะวีเขียนไว้ในมานาซิกว่างี้ พออิหม่ามนะวีว่านี่เรารู้เลยว่าหะยีนี่คนนี้มักบูลหรือหะยีเสียเปล่า ขายนาไปแล้วไม่ได้อะไร นะพวกนี้ วะมินอาลามาติลกบูลอันยัครมิมากาดหะยีมักบูลหรือไม่มักบูลให้ดูสังเกตดู ก่อนจะไปกับหลังมันไป ก่อนจะไปมันมีฐานะเลวอย่างนั้นอย่างนี้พอกลับจากหะยีแล้วมันดีขึ้นรักสุเราขึ้นมันอะไรขึ้นนี่หะยีรับแล้ว ถ้าไปก่อนไปมาก็เล่นไก่กลับมาก็เล่นไก่กินยามาหะยีนะไม่รับ รู้ได้เลยแต่อย่าไปบอกว่าหะยีมึงนะเขาไม่รับเดี๋ยวถูกเตะ รู้เลยหะยีรับไม่รับ เอาเลยนะหนึ่งนะสองหะยีนะสามอัลอาลิมุบิฆอยริอิลมิอัลอาลิมุลซีอามิลบิอิลมิคนอาลิมที่ปฏิบัติตามความรู้เช่นอะไรเช่นอย่างอาจารย์อบิดีนเราหรืออาจารย์เป็นอบิดีนอิสมันเราเนี่ย เรียนรู้เลยปฏิบัติตามรู้ว่างั้นคนนี้อยู่บนหน้าตัวสวรรค์ไม่ต้องให้ทราบ แล้วก็ และอันที่สี่ อัสซะคียุลลซีอิกตะซะมาลันมินฮิลฮิวะอันฟะกะฟีฮักกิฮิอีกคนที่สี่นี่คนใจบุญชอบสร้างโรงเรียนชอบสร้างมัสยิดนะโดยได้เงินฮาลาลจากฮารามเหมือนกันสี่คนนี้เข้าประตูสวรรค์ แต่ถ้าว่ามีนิสัยอันหนึ่งคือคนเราคือแย่งจะเข้าเป็น the first ไม่ต้องการ second third และ fourth You understand what I say? คือหมายความสี่คนนี่มันจะเอาคนแรกไม่อยากเป็นที่สองที่สามอย่าเอาที่หนึ่ง จะเอาคนแรกนะฟายูนาซิบะดูบะดลิดุคูลญันนะติอวัลันทั้งสี่คนนี้มาแย่งว่าใครจะเป็นเข้าที่หนึ่ง นะ ฟายุซุลลอฮุตะอาลาจิบรีลอัลลอฮ์ก็แต่งตั้งไซนาจิบรีลเลียมันเป็นอนุญาโตตุลาการ มาชี้ว่าไอ้สี่คนนี้เข้าสวรรค์แน่แต่ใครเป็นคนแรก จะเอาคนแรกเท่านั้นแหละนะเหมือนเรามีเมียนั่นแหละเราอยากได้คนแรกเราสะอาดบริสุทธิ์นะมีพรหมจรรย์อย่างนั้นสิแต่สมัยนี้ลำบากนะ อย่าพูดเลย ไม่ใช่เรื่องของนั้นนะเอาละ ญิบรีลมาก็ถามฟาซาละอาวลันอัชชะฮีด สิ่งแรกที่ญิบรีลถามคือชะฮีดบิมาอามิลตะฟิดดุนยาวะท่านทำอะไรในโลกนี้วะอันตาตุรีดุดุคูลัลญันนะอาวลันต้องการเข้าสวรรค์ก่อน กอละกุติลตุฟิลมาริกะฉันถูกฆ่าในสงครามเพื่อศาสนาว่างั้นต้องการเข้าก่อน ญิบรีลก็ถามว่ามิมมันซามิอะตะซาวาบะชะฮีดผลบุญที่คนตายในสงครามน่ะรู้มาจากไหนล่ะกอละมินัลอุลามะบอกครูบอกมา อ๋องั้นถ้างั้นแล้วก็ยิบนี้ก็ว่าลาตุกัดดิมอาลามุอัลลิมิก แกรู้ผลบุญว่าตายทุกคราวนานั้นมากนะได้บุญจากครูสอนอย่าเข้าสวรรค์ก่อนครูสิ ระวังนะของครูนี่สำคัญนะอาจารย์อบิดินแกตายไปแล้วเราก็จะต้องนึกถึงคำไหนที่แกสอนเราจำให้แม่นเพราะว่าการที่เราเชื่อครูที่แล้วมาแล้วเป็นการกตัญญูต่อครูบาอาจารย์แต่ถ้าครูสอนไว้แล้วให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้หรือไปกินยามาเราทรยศต่อครูนะครูในกูโบโกรธด้วยที่ลูกศิษย์อย่างนั้น นะสหีดไปก่อนไม่ได้นะสอง ซาเนียนนะ อัลฮาจูว่างั้นคนฮะยี ด้วยภาษาท่านทำว่าใช้ทำฮะยีว่างั้นไม่ได้มีอะไรเลยฮะยีอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างอะไรเลย กอละมิมันซามิตะซาวาบัลฮาจ ท่านรู้ว่าฮะยีได้บุญมากรู้จากใครกอละมีนัลบอกครูบอกมา ลาตุกดดิมอาลามุอัลลิมิกะอย่าเข้าก่อนครูสิ แต่นี่ดูปัญญาดูที่ว่าครูนะอาจารย์อบิดินก็จีใครก็ดีนะ ก็รู้แล้วว่า ครูคนอื่นถูกห้ามไม่ให้เข้าก่อน ท่านครูจึงพูดว่าอิลาฮีโอ้อัลลอฮ์มาฮัสซัลตุลอิลมาข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้ความรู้หรอก อิลลาบิสคาต้องมีคนใจบุญ มาเสียสละมาสร้างโรงเรียนให้เงินเดือนนี้เนี่ยผมจึงได้เรียนความรู้มากนะ อัลลอฮ์บอกซอดะกอลอาลิมุ อาลิมที่พูดถูกไม่เห็นแก่ตัวเสียสละให้คนบริจาคเข้าก่อนซอดะยาริดวานอิฟตะอับวาบุลญันนะอิฟตะอับวาบัลญันนะริดวานเปิดประตูสวรรค์ได้ฮัตตาสคียูอาวลันให้คนใจบุญนะเข้าสวรรค์ก่อนวะฮาอุลาอิบาดคนทั้งหลายนะชะฮีดก็ดีฮะยีก็ดีครูอะไร ก็ดีเข้าทีหลังคนใจบุญนะเข้าก่อนเพราะฉะนั้นคือวันนี้ผมอยากจะเชิญคนเข้าสวรรค์ก่อน วันนี้ ขอเชิญคนใจบุญได้เข้าสวรรค์ก่อนนะก่อนใครก็เพื่อนเลยว่างั้น หวังใจว่าเรื่องนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ผมจึงขอดุอาเปิดประชุมเลยและขอดุอาให้อาจารย์อบิดีนะอาจารย์ทุกคนด้วยเพราะผมมาที่นี่ผมนึกถึงวิญญาณคนอเลมหลายท่าน เช่นวิญญาณของท่าน ท่านกีพี่แอเรา นะคนเก่าคนแก่ วิญญาณของท่านอาจารย์ซอและ นะอายุของท่านจุลา แล้ววิญญาณของอะไร ท่านฮุซะเลห์ศรีวิเศษ นะวิญญาณอาจารย์อบิดีนผมคารวะต่อบรรดาวิญญาณเหล่านั้นขอให้วิญญาณเหล่านั้นได้ มีความสบายเถอะเพราะพวกเราได้ความรู้เราสอนนี่ความรู้เนี่ยส่งไปถึงครูอีก นี่ผู้ลูกศิษย์ทั้งหลายท่านได้บุญแล้วครูที่นอนในกุโบร์น่ะได้บุญอีกจากที่สอนไปน่ะ ไม่ขาดเลยคนสอนในผลบุญ100ครูที่ตายก็ได้100เพราะฉะนั้นครูได้มากเหลือเกินอย่างอาจารย์อบิดีนี่สอนมา40 ปีเนี่ยได้บุญแยะและช่วยขอดอให้ผมด้วยผมแก่แล้วอยากมาอายุต่อไปอยู่กับท่านทั้งหลายอีกจะได้อยู่กันนะต่อไปนี้ผมอ่านดูอา เปิดงานนะ อัลฟาติฮะห์أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين <coughs> اللهم وآدم العز والتمكين والنصر والظفر والفتح المبين لمن اخترته لإصلاح أمور الدنيا والدين. اللهم وأصلح أئمتنا وأمتنا وقضاتنا ولاتنا وعلماءنا وفقهاءنا وطلابنا صلاحا تاما عاما واجعلنا هداة مهتدين. اللهم وعليك أداء الدين وألف بين قلوب المؤمنين وفك أسر المأسورين واقض المديونين واكتب اللهم السلامة والعينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمرابطين خصوصا إلى روح إسماعيل وإلى عابدين وإلى أستاذنا كافة ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. عليم السر وأخفى مستجيب الدعوات. ربنا ارحمنا جميعا บิญามี ศอลิฮาติศ็อลลัลลอ ฮุอะลา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอ ฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอ ฮุอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอ ฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะศอลา ตุลลอฮ์อะลาฮมัดอัดดะตะ ริรุสุตูริ อะห์มัดุลฮาดีมุฮัมมัดซาฮิบุลวะจฮิลมุนีริศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดร็อบบิศ็อลลิอะลัยฮิวะซัลลิมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอเรียนเชิญ ตุนอาครับ